ไปต่อไปต่อทุกคน คลิปตัดไม่ได้ละ เอาไปต่อนี่แหละ
ไปต่อทุกคน
ใส่นี่เลยครับ
เอาไปต่อลงเลย
ยัดเข้านี่เลย
อ้อบาด
เข้าแล้วครับนี่เข้าแล้วนี่ แล้วตัวตัดลมลง นี่ครับ เข้ายังเลยนี่ ผมปิดล็อกอยู่ไหนนี่ เดี๋ยวให้ทีมมาหกหมดทุกคน แล้วก็ปิดเลยทุกคนมีกระดาษปิดไว้ นี่ครับ
นี่บ่ ลงบ่เลย
อันนั้นลงอ่ะ
แต่จนนี้บ่
ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ มันล็อกไว้นี่ตัวตัดลมมันนะทุกคน ตัวตัดลมมันครับ ตัดมาเลย เสร็จแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราใส่ตัวตัดลมเลยทุกคนตัวนี้ ยัดลงเลยครับ
เป็นลูกยางใหม่ป่ะเนี่ยลูกยางเก่า
นี่ของใหม่อยู่นี่
นี่
ยัดลงเลยครับ
ให้มันเอาเข่าโฮมบ่ถอดในโฮมมาเนาะ
ผมไม่ห่มมาแล้ว
มา
เดี๋ยวไอ้พวกนี้ถอด อืออาอืออาตัวยิ่งบอกเข่ากันยังพากันกลุ่มนำอยู่ นั่นดิ ว่าไงห่างคนไหนก็ยังพากันอื้ออาอื้ออาอยู่พากันเอาดึงไว้เขา เอาเข่าโฮมเอ็มถอดในโฮมพี่ นี่หยังทิศ สอดออกสอดเข่าอยู่เฮ็ดหยัง ฮะ
เราว่าจะเป็น
มันดันลงไปเป็นล็อกมันพุ่นน่ะ
ครับ
ดันลงไปก่อน ดันลงไป โอ
ลงเลยนะ
้ หัวหน้ามึงเห็นมันกันนักจังมึงแม่ มันดอนดันลงไปก็สิเป็นล็อกของมันอยู่กับจังไซ ทิศได้บอกมันแน่ทิศ
เฮ็ดคู่กันอยู่เลยมันน่าสิใช้ได้อ้ยู่
เอ ย หูตามึงนั่นเวลาเห็นผู้สาวจะแนมเห็นเอาเฮ็ดคือแนมเห็นผู้สาวน่ะ หางตาซ้ายมึงเขาเฮ็ดจังใดจังใดมึง
เห็นผู้สาวนี่ใน Phet นี่ ปัดไปปัดมาอ้ยู่เลย
เน ออีนั่นงามอีนี่ใหญ่อีบ่ใหญ่หูหมด มึงใหญ่กูหลงโอนเงินให้เด้อ นั่นแหละโอเค อยู่แล้ว เดี๋ยว
ทุบมาดิ
เดใส่ซื้อไงน่ะเอาใส่ ใส่เนี่ย
ว่า
ใส่เอาใส่มึงถอดจังไหนเอา
บ่ได้ถอดเด้
ปิดเดี๋ยวจะซาจะซาโน้นซาซาเนี่ยบ่เห็น
เข้าเลยบ่
ไม่ซาซาระวังนี่
วาวใช่วาวมันเลย
เสียบกันก่อน ที่ว่ามันอยู่ผม เดี๋ยว เทออกมาก่อน ใส่นี่ก่อน
จริงวะ
ปิงเสียบกับอันนี้ก่อน
ปิ้งชัย
ทางไหนนั่นแหละเสียบเข้าไปก่อน เอาให้มันอยู่เด้ ลายหนึ่งลายหนึ่งลายหนึ่งโอ้ยผิดบอก <laughs> ถูกต้อง นั่นละ นี่
โอเคครับผม แหละนั่นแหละ
นี่คือกันยังสีเฮ็ดคือกันนี่ เอานั่นขึ้นมากันมาใส่คือกันเสียบวาวลง เสียบลงก่อนนะ นั่นละ จื้อ อันนี้คือไอ้ดำแต่พิเศษดำแต่
เก่า
เสร็จมาแล้ว มันเริ่มเป็นแล้วเด้เริ่มเป็นแล้วเด้เริ่มจะเป็นแล้ว
เปิดแพ็กไว้แล้วเนี่ย เนี่ย วิดีโอนี่เดินเองบ่นี่ว้า
บ่รู้สิ
ว